นะครับ กลับมาอีกครั้งนะ กลับมากับสาย Hunter นะ หลากหลายในการต่อสู้นะ เจ้าแห่ง speed การเคลื่อนไหวเป็นเลิศนะ ว่องไวเป็นเลิศ ส่วนสายนี้นะ ก็คือเริ่มแรกก็จะมีธนูให้เรา 500 ดอกครับ แต่ผมใช้ไปแล้วกี่ดอกไม่รู้ กดไอดิ กดไอดู อ๋อ มีบอกนะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วนะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณสัก 7 ดอก โอเค นะ กูไม่เก่งคณิตนะ พูดง่ายๆ <laughs> กูมั่ว เฮ้ย มั่วแต่มันก็เดาถูกนะครับ สายนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ระยะประชิดมากกว่านะ เพราะว่า จากที่เห็นคือใช้ธนูแล้วธนูจะหลงมากครับ นะ กดคลิกขวาครับ อ้าว มึงเล่นอะไรของมึงอะนะ ผู้เล่นก็คนเดิมครับ ป่าบานนะ กดคลิกขวาในการใช้ธนูนะ กดค้างนะ คลิกขวาค้างแล้วก็จะทำการชาร์จนะ ชาร์จวิดวิดวิดนะ กดท่าแรกนะ ท่าแรกก็คือเป็น มีดเล็กๆนะ มีสายฟ้าจิ้มเข้าไปที่ศัตรูเฉย พูดง่ายๆว่าเหมือนเครื่องช็อตไฟฟ้านะ สมัยนี้นะ นะ โอเค ส่วนนี้ก็คืออาจารย์ของกูนะ อาจารย์ของเรา ดูธนูแม่งนะ เจ๋งกว่าเราอีก ครับ ก็ส่วนตัวนี้ก็ส่วนใหญ่จะได้เปรียบ ทางการโจมตีทางไกลมากกว่า แล้วก็หลอกล่อคู่ต่อสู้นะ ให้มึนนะ พูดง่ายๆให้มึนนะ ไม่รู้ว่า มึงจะมาตีกูทางไหนนะ ลองวิ่งแม่งรอบๆเลยนะ วิ่งรอบๆ วิ่งเป็นวงกลม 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 <laughs> วิ่งเป็นวงกลม เอาพอละ พอละ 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 นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> แต่นี้อาจจะปัญญาอ่อนไปนิดนึงนะ แต่เราทำเป็นให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ความสามารถนะ คือการก่อกวนนะ ก่อกวนผู้อื่นนะ ให้แม่งอยู่กับที่ไม่ได้นะ กวนตีนนะ นะ ไปเรียน skill ครับ ไปเรียน skill อันนี้ผมไม่ตั้งใจจะเล่นใหม่นะ อันนี้คือผมมาสร้างแล้วก็แนะนำเฉยๆนะฮะ แล้วก็ลบทิ้งละ ไม่ก็คาไว้งั้นน่ะ นั่นน่ะ กดเรียน skill ครับ ถ้าส้นตีนปิดไปเลยครับ ปิด ปิดครับ ปิด ถ้าส้นตีนนั่นนะครับ โอเค อัปเกรดเสร็จแล้วกด K ครับ เพื่อเปิดดู skill แล้วก็คลิกมาใส่นะครับ ส่วนนี้ฮะส่วนใหญ่ก็จะ พิชิตคู่ต่อสู้โดยการอยู่ข้างหน้าได้ง่ายดายกว่า ด้วย skill นะครับ skill ต่างๆของนักธนูทั้งหมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น แป๊บนึงขอลองกด นะแค่หมุนไปข้างหลังเฉยๆนะ เยี่ยมมาก
ไม่ใช่
อ้าวไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวโอเค นะครับก็ C9 ก็มีเปิดเอ้ยมีเซิร์ฟมาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะ เปิดไว้2เซิร์ฟแล้วนะครับ ก็คือ เซิร์ฟแรกกับเซิร์ฟ2ตัวละคร สมมติว่าเราเล่นตัวละครของเซิร์ฟแรกใช่ไหมครับ พอเราไปเปิดของเซิร์ฟ2ปุ๊บมันจะไม่เหมือนของเซิร์ฟแรกนะคือมันจะให้สร้างใหม่หมดนะครับถ้าไม่มี นะกดนั่งครับกดนั่ง ตามที่ผมบอกว่าท่าจะไม่เหมือนกันครับกดนั่งครับ นั่งครับ ฮ่าฮ่าบวกอะไรมึงอะลบไปลบไป นะไม่ต้องสนใจแม่งคุยนะช่างหัวแม่งนะ กดนั่งครับ อ้าวเฮียไม่นั่งอ๋ออ่ะโอเคกูส่ง quest ตรงนี้เสร็จก่อน นั่นแหละมึงส่งเสร็จแล้วมึงก็รับอีกทีนึง ซึ่งผมบอกแล้วท่านั่งท่ายืนท่าโกรธท่านอนท่าอะไรจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ท่ารักนี่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือมันจะทำสลายโยข้างบนนะฮะ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร
เกย์
<laughs> โอเค
ตู้เจ
ส่วนไอ้ผมลืมบอกไปเลย สาย fighter เป็นสายต่อสู้นะฮะ ระยะประชิดนี่จะได้เปรียบมากกว่า สาย hunter เป็นไล่ล่านะ ไล่ล่าจากทางไกลนะครับ นะพิมพ์คำว่านั่งครับนั่ง โอเคฮะแล้วก็หมุนดูรอบๆครับหมุนดูรอบๆหมุนได้ปะวะ เออ เอาไม่ได้ฮะมึงหันมึงหมุนไปข้างหน้าก่อนเลยให้เห็นหน้าเมื่อกี้แล้วพิมพ์คำว่านั่ง นะครับดูท่าของเขานะจะเป็นยังไงครับ นะ เห็นไหมท่านั่งก็จะไม่เหมือนกันนะส่วนอันนี้ก็จะเหมือนนั่งสมาธินะลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาครับ พิมพ์คำว่านอนครับ โอเคครับแล้วดูท่านอนของเขานะ ไม่เหมือนกันนะท่านอนแม่งเกย์ครับเอาขาพันกันนะ <laughs> ไม่ใช่อันนี้คือแบบชิวๆสบายๆไง
น้องเขาเหยียบ
เฮ้ยเอาเฮียเฮ้ยถอดชุดให้ด้วยมึงเฮ้ยมันจะซ้ำกับมึงวะ เฮ้ยไปเออนอนตรงเอ้ยนั่งตรงเนี้ยนั่งตรงเนี้ยพอใครผ่านมายาละเนกอะ นั่ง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  เออนั่ง เออนั่งเลยตรงเนี้ย พอใครผ่านมานะพิมพ์ว่ายาละเนกะเนี่ยเขาจะคิดว่าเราหื่นทันทีครับเฮ้ยพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลย
พิมพ์ไม่เป็น
ยายอยักษ์สระอาไอ้สัส ยาลาไนก้าเหมือนที่มึงพิมพ์ปกติ
ลายาใน
เออไม่เป็นไรนอนหนูก็พอแล้วสัส เออแล้วก็ไก่ไม่โทรสา มันไปแล้วเฮีย ไม่โทรสา เฮ้ยเตรียม เออเอ้ยรอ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  รอเตรียมเตรียมไว้เตรียมไว้ ใครใครวิ่งมานะเราก็จะพิมพ์ไว้
ดูหัวเฮียเนี่ย
<laughs>
ตาแมงหืนเลย
มันเหมือนบ้องตืดนะ อันนี้กูเซ็นเซอร์เองครับไม่ต้องใช้เฟกนะ ไปมาแล้วมาแล้วเอ้ยกูขอกด มาแล้ว อ้าวเฮียไปแล้วครับ ไอ้เฮีย ไว้กูยาลาไนก้าหน่อยสัตว์มาดิเฮีย วิ่งผ่านเยอะเลยดิเก
เฮ้ยหนึ่งอยู่ครับ
นะครับก็อยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะใครที่เล่นสายนี้นะก็เออขอให้มึงโชคดีก็แล้วกันนะไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเล่นลำบากอยู่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
นี่อย่างเท่ไอ้เฮียดูตูดดิสัตว์ดูตูด ไอ้เฮียมันไม่สายเออดีนะเฮีย มันไม่เหมือนสายเออสายกูเนี่ยครับ สายชาแมนนะเป็นสายที่สายตูดเยอะสุดละเอออันนี้กูไม่หื่นนะแต่อันนี้กูบอกลักษณะเฉยๆในการเดินนะฮะ
วิ่งเร็วดีวะ
นะครับตอนนี้ก็เออจะวิ่งเร็วขึ้นมานิดนึง เอา quest ดิ
โอ้
เออ นะอันนี้คือ quest แรกเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องได้รับนะฮะได้รับกันทุกคนแล้วครับไม่มีใครไม่ได้รับหรอก โลแมนน้อยเหี้ยกูเกือบเขียนโลมอน
เฮ้ยใครวะ
<laughs> ถามถามใครวะใครวะ เฮ้ยกูรู้แล้ววะนึงนึง
อย่า อย่า
ยาลานิเกอร์ ยาลานิเกอร์ <laughs> นะคนจะคิดว่าเราหื่นทันทีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งอย่าเอาเลย
นะกด enter แล้วกดลูกศรขึ้นก็ได้นะตามที่เราพิมพ์มันก็จะมีขึ้นมานะ เยส
มีสาวมานั่งแล้วครับ
มีสาวนั่งแล้วยาลานิเกอร์
อาริสด้วย ชื่อเฮียคนเล่นเกมเหรอครับ
เออเฮียกูว่าคนเล่นเกย์แน่ไอ้สัตว์เชื่อลิ นะครับผมโรมอนก็มีความแมนอย่างหนึ่งอะโลโลนะมาจาก เกมเซนโลนะไม่ใช่นะมาจาก เออ เกมเฮียอะไรวะ ที่มันโวลันเฮียอะไรเนี่ยเออฟรีลันนิ่งนั่นแหละครับมันมาจากฟรีลันนิ่งนะเอาโดดลงมาอย่างเงี้ย ม้วนตัวนะอันนั้นเขาเรียกว่า wall run นะ หรือไม่ก็เป็นการโลนะ
แล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟ เล่นตัวกู
โอเคนะสำหรับตอนนี้ก็ ขอจบเท่านี้นะเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นมาแนะนำด้วย